มาชมบรรยากาศผา ผานี่ก็เอิ้นผาหยังก็ผาหำตั้งบ่ครับเนี่ยครับ เห็นบ่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยๆงามๆนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ เขามาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวกัน ผมจะเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับพี่น้อง สวยๆงามๆครับ
ป่าไหม
เห็นบ่ครับ นี่คือผาหำตั้งเพิ่นว่า เห็นบ่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆงามๆครับคนหลาย
นี่ไปถ่ายพ่อหน่อยพี่
สวยงามบ่ครับบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับ สวยงามมากๆบรรยากาศ เห็นบ่ครับหน้าผาคนก็มาเที่ยวหลาย ให้พี่น้องเบิ่งกันครับ สวยๆงามๆครับ สวยงามครับผม เห็นบ่ครับ
ขอแบบกลางๆอุ้ยแต่ลมมันแรงอะ ไม่ต้องโผล่มา
ชมบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ ผาหำตั้งครับ เห็นบ่ครับ บรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่ง คนก็เที่ยวหลาย เห็นบ่ครับ มาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวครับมีหลายจุดครับเราก็ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวได้เห็นบ่ครับหน้าผาวิวหน้าผา ผาสุดแผ่นดินครับผม นี่คือผาสุดแผ่นดิน นะครับ ผาสุดแผ่นดินมันว่าผาหำตั้ง เห็นบ่ครับ สวยงามครับบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง